เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย รายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำยังไม่หยุดที่จะค้นหาผู้ที่มีความสามารถจะมาเป็นดาวประดับวงการเพลงลูกทุ่งครับ
สวัสดีครับผมมานพแจ่มอารมณ์ครับผมอายุสามสิบเจ็ดปีครับเดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาครับผม ก็สมัยอยู่บ้านนอกก็มี ตามงานเขาเปิดเครื่องไฟเปิดอะไรก็ฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กๆครับผม ก่อหูมาชอบนะ มันหลายอย่างคล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆว่าเพลง เติมกำลังใจให้เราสู้ต่อไปอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าบางเพลงมันความหมายมันตรงกับชีวิตจริงของผมมั่งอะไรบ้างบางทีร้องไปยังเป็นผมร้องเพลงตามร้านตามอะไรเงี้ยบางทีร้องเพลงไปโดนกับชีวิตจริง ยังร้องไม่จบครับผมหยุดร้องไห้กลาง กลางเพลงยังมีฮะ ช่วงนั้นก็คล้ายๆว่าเป็นวิกฤตของชีวิตครับผม ถึงขนาดก็เคยฆ่าตัวตายมาครั้ง เพลงที่ช่วยให้ผมได้มี กำลังแรงใจต่อไปเรื่อยๆก็ของคุณอาตอนเพชรตอนสุพรรณเนี่ยครับผมเพราะว่าผมหาใช้ใช้ว่าหาร้องมาตั้งแต่เด็กๆครับผม เวลาฟังท่านร้องเวลาไปตามงานไปเจออะไรก็คล้ายๆว่าเป็นแรงจูงใจ อยากจะเป็นอยากให้โด่งดังเหมือนท่านนะ ครับผม อืม ก็ไม่หวังอะไรมากครับผมคือว่าอยากจะ ให้ ทั่วประเทศรู้ว่าอายุขนาดนี้ก็ยังร้องได้ครับผมยังสู้อยู่ฮะ ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศครับผม อายุขนาดนี้ครับผม ใกล้จะสี่สิบแล้วก็ขอ ให้ทุกท่านช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับผมสู้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ผมชื่อมานพ แจ่มอารมณ์ครับผมเดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาครับผมปีนี้อายุสามสิบเจ็ดปีครับ
สะอ๋อ
ครับ วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงคิดถึงครับผม
คิดถึง
ของคุณตอนเพชรสอนสุพรรณครับผม
ครับผมพร้อมนะ
พร้อมครับผม
อ่ะงั้นขอดนตรีเลยครับ
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาพลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท คิดถึงหลานสาวย่าโม ที่เมืองโคราชหัวใจ จะขาดร้อนร้อน คิดถึงพยงที่อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยะโสธร คิดถึงนงลักสุภักระพี ไม่มีวันผ่อนจะหลับจะนอนทอดทอน หรือไทย ตุมแตนบุญตา ตุดาวันดีวันนาชวีอารีสาราย ถึงเจ้า จะลืมพี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญไปหาใครวิวา
ฝนขยิบตามเลยอ่ะ <laughs> ว้าว
เออ ปกติเป็นคนที่ชอบร้องเพลงของศรเพชรศรสุพรรณใช่ไหม
ครับผม
ของคนอื่นก็ไม่ได้ร้องใช่ไหม
ไม่ได้ร้องครับผมแต่วันนี้ร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับผม
อืม
อ๋อ
ทำไมฮะ
เอ่อร้องลำวงย้อนยุคเยอะจัดฮะ
อ๋อเป็นนักร้องเชียร์รำวงเหรอคะ
ครับผม
ว้าว
อ๋อ
ก็ร้องได้ดี
ครับ
ผมว่าจุดเด่นของของพี่เขานอกจากร้องเสียงเหมือนศรเพชรศรสุพรรณแล้วคือ คือเขาร้องและสื่ออารมณ์ลูกทุ่ง
อืม
ใช้คำพี่โน้ตเนาะขนานแท้
อ่ะ
นะฮะ
นะ
<laughs> มันรู้สึกอย่างนั้น มันรู้สึกอย่างนั้นนะฮะและเป็นจุดเด่นนะฮะ มีปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะว่าสุขภาพไม่ดีมันขึ้นเสียงสูงมันไม่ถึงมันอั้น ก็แค่นั้นเอง
แพ้อากาศเย็นด้วยครับผม
อ่า
นั่น
วันหลังก็พกถุงน้ำร้อนมาด้วย
<laughs>
ผมแพ้อากาศร้อนผมก็ต้องการแอร์เย็นๆเออ
อ่า
แล้วก็เติมความเชื่อมั่นในขณะที่พี่ร้องนะเพราะเสียงมันเสียงมันได้อยู่แล้วแต่ว่าในขณะร้องเราเหมือนเราหลุกหลิก เหมือนไม่มั่นใจนะฮะเสน่ห์มันก็เลยหายไป นะครับ มองหน้าใครสักคนก็ได้
ค่ะ
<laughs> พี่ฝนครับ
ฝนนะคะตอนแรกก็คิดว่า จะไหวไหมนะเออแต่พอขึ้นมาคิดถึงอะไรมันแบบอู้ มันแบบ
<laughs>
มันกระแทกเข้ามาข้างในเลยอะค่ะ มันใช่แล้วก็ก็นั่งฟังอยู่เอ๊ะเสียงแหบๆพล่าๆไปไหมมันเหมือนมีมันมีแตกแตก แต่ไอ้แตกแตกนั้นกลับกลายเป็นเหมือนมีเสน่ห์ ไม่ได้แตกแบบแบบเพี้ยนคีย์หรือผิดคีย์อะค่ะก็คือเป็นแตกที่มันยังมีเสน่ห์อยู่แต่ว่าตอนช่วงที่เป็นสูงปี๊ดขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่แตะตัวโน้ตแต่ว่าไอ้ช่วงที่เหมือนเสียงแบบเหมือนแตกแตกพร่าๆไปเนี่ยค่ะ ไม่เพี้ยนกลับกลายเป็น กลับกลายเป็นแบบเหมือนมีจุดอะไรให้คนสนใจนะคะฝนฝนถือว่าวันนี้ทำได้ดีค่ะเดี๋ยวถ้าเข้ารอบลึกๆไปอาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองสักนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เชียร์รำวง
ค่ะ
ครับ ผมไม่วิเคราะห์เลยครับมาฟังผลการตัดสินจากผมเลยแล้วคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ๋อ
อ่า
ค่ะถ้างั้น
เอาผมคนแรกเลยนะ
ใครก่อนคะอโนตคนแรกเลย
ผมเลย ผ่านครับ
อืม
ขอบคุณครับผม ผ่านครับ ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ครับผมโชคดี
วันนี้ก็ลุ้นเต็มที่ครับผม <laughs> สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยอำนวย <laughs> นึกว่าจะไม่ผ่าน กรรมการท่านก็ใจดีฮะให้โอกาสครับผม มางวดหน้าเต็มร้อยวันนี้ครับ
มีอาชีพอะไรคะ
อ่าศิลปินอิสระค่ะช่างเขียนรูปค่ะ
อ๋อ วาดรูป
ค่ะ
วาดรูปไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ เมื่อสุริยนต์ ลำสนธยา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมฆลาทิติวรปัญญา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่โรงเรียนวัดสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชัดเจนมาก
อายุ
สิบสองปีค่ะ
สิบสองปี
หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ วัน ฝากรำพัน ถึงเพชรบุรี
แต่ผมว่าเสียงเขา มีมนต์มีเสน่ห์มีความน่ารัก บอกตรงนะ ผมรักเสียงของ น้องคนนี้อ่ะ
ยาม ขอโทษครับพลาดแล้วครับผม